I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของเอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ MAZDA 2 1.5 Coupe ซีดานเกียร์ธรรมดาปี 2011 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับรถเก๋งอีโก้คาร์ MAZDA 2 สีขาวสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างสวยๆ คันนี้แถมล้อแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆทั้ง 4 เส้น กันสาดแท้รอบคัน ด้านท้ายสวยหรูมาพร้อมไฟเบรกตรงกลางดวงที่ 3 ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ พิเศษมีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะ ห้องสัมภาระกว้างขวางบรรจุของสัมภาระได้เยอะ ภายในเบาะหนังสีเบจใหม่ๆ สะอาดๆ ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัย power เครื่องเล่น DVD CD MP3 เกียร์ manual 5 สปีด รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี สภาพใหม่ๆ เดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆ แน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เอกออโต้คาร์สาขาพัฒนานิคมลพบุรี เอกออโต้คาร์สาขาเมืองลพบุรี และเอกออโต้คาร์สาขาเมืองสระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเอกออโต้คาร์รถมือสองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.